สาม ขั้นตอนที่ผมใช้เปลี่ยนร่างตัวเอง จากแบบนี้มาเป็นแบบนี้ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง คือ สาม ขั้นตอนนี้เลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมเข้าช่วง lean bulking หนึ่ง ปีเลยครับ ปัญหาหลักที่ทำให้ผมไม่ได้มีหุ่นที่ต้องการเนี่ยคือผมมีกล้ามเนื้อน้อยครับ การ lean bulk เนี่ยมันเลยจะช่วยตรงนี้อย่างมากเลยนะครับ ผมก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักตัวจาก หกสิบสี่ มาเป็น เจ็ดสิบสาม ควบคู่กับการ weight training อย่างถูกต้องทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยขึ้นมาได้เยอะมากเลยครับ เล่นเวทให้ถูกวิธีและกินให้ถึงเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับในช่วงนี้ ขั้นที่ สอง ผมเข้าช่วง maintenance เพื่อสร้างกล้ามเนื้อต่ออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ผมจะไม่ได้เพิ่มแคลที่กินอีกแล้ว ทานเท่า T D E E เนื่องจากว่า body fat เนี่ยขึ้นมามากระดับหนึ่งแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน surplus เพิ่ม เน้นซ้อมให้ถูก เล่นแบบ overload และเข้มข้นมากๆ ก็สร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากๆแล้วครับ และขั้นสุดท้ายผมเปลี่ยนเข้าช่วง cutting ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน เพื่อเน้นการลด body fat จนให้เห็นกล้ามเนื้อกล้ามท้องของตัวเองครับ การเล่นเวทเนี่ยจะทำเหมือนเดิมเลย แต่การกินเนี่ยต้องลดแคลลงมาให้อยู่ใน calorie deficit คงโปรตีนไว้ให้สูงเหมือนเดิม เพื่อช่วยรักษากล้ามเนื้อเอาไว้ครับ การคาร์ดิโอและจำนวนก้าวที่เดินเนี่ยก็จะต้องเพิ่มขึ้นตลอดตามการตอบสนองของร่างกายนะครับ รวมแล้วทั้งหมด สาม ขั้นตอนเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง ผมก็สามารถเปลี่ยนร่างตัวเองได้ตามที่ต้องการครับ แล้วถ้าใครอยากเปลี่ยนร่างตัวเองเนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ทั้งการกินแล้วการเวทเลยเนี่ยก็สามารถมาเทรนออนไลน์กับทีม Prgress You ได้นะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ code บนหน้าจอ หรือจะกดลิงก์หน้า bio พวกเรามาก็ได้นะครับ